วันนี้มาวิเคราะห์เรื่อง ที่ฝัน ที่คล้ายเทพแห่งการจะขับรถหนีผู้เป็นอมตะ คืออย่าง ที่เล่ามาเนี่ย สมมติว่าเป็นเรื่อง ที่ว่า ต่อกันทั้งหมดหรือรวมกันทั้งหมดเนี่ย นั่นหมายว่าเทพแห่งการจะขับรถหนีน่ะ มีองค์กร แล้วเขาก็เหมือนจะมีเงินเดือน ที่จ่ายค่ามือถือ แล้วก็ดูเหมือนว่าจะแล้วแต่ว่าองค์กรจะส่ง ให้รบทางอากาศหรือรบทางพื้นดิน จากที่คิดวิเคราะห์มา แล้วเหมือนเขาจะเรียนศาสตร์พลังจิต แล้วถ้าดูดีๆแล้วเนี่ย ถ้าเอาการ์ตูนมาบวกด้วยเนี่ย พลังจิตเขาน่าจะแนวแบบ กระแทก ตึกถล่มได้นะแล้วเขาก็ไม่ตายก็ได้ จากที่คิดวิเคราะห์